เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่ในโลกของฟุตบอล มีนักเตะเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่ไม่ได้เก่งเพียงแค่ร่างกาย หรือทักษะทางเทคนิค แต่ยังยกระดับการเล่นด้วยสมอง ความคิด และไหวพริบที่เฉียบคม ลิโอเนล เมสซี่คือหนึ่งในนั้น การเล่นของเขาไม่ใช่เพียงแค่การเลี้ยงบอลที่สวยงาม การยิงประตูที่คมกริบ หรือการจ่ายบอลที่แม่นยำเท่านั้น แต่ทุกจังหวะ ทุกการเคลื่อนไหว มันเต็มไปด้วยความคิดที่รวดเร็วเฉียบขาด เหมือนเขาอ่านเกมออกก่อนใคร และตัดสินใจได้ภายในเสี้ยววินาที ที่คนทั่วไปยังไม่ทันรับรู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผู้ฟังรายการ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง พาวเวอร์เพลย์ ช่องของเราจะพาคุณไปสนุกกับเรื่องราวต่างๆ ในโลกของกีฬา ทั้งการแข่งขัน เทคนิค และแรงบันดาลใจจากนักกีฬา เมื่อเราพูดถึงไหวพริบของเมสซี่ หลายคนอาจนึกถึงการเลี้ยงบอลฝ่าแนวรับ แต่แท้จริงแล้วความพิเศษที่แท้จริงของเขาอยู่ที่วิธีคิดและการตัดสินใจ เมสซี่ไม่ได้เป็นนักเตะที่พุ่งชนคู่แข่งแบบไร้แบบแผน แต่เขาใช้การมองภาพรวมในสนาม ใช้การสังเกตเล็กน้อยที่แทบไม่มีใครมองเห็น เพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นความได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ หนึ่งในสิ่งที่นักวิจารณ์ฟุตบอลทั่วโลกชื่นชม คือความสามารถในการอ่านเกมล่วงหน้า เมสซี่เหมือนจะรู้เสมอว่าลูกบอลกำลังจะไปที่ไหน กองหลังจะขยับไปทิศทางใด หรือเพื่อนร่วมทีมจะวิ่งเปิดช่องตรงไหน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งสำหรับคนทั่วไปมันเร็วเกินกว่าที่สมองจะประมวลผลได้ แต่สำหรับเมสซี่มันเป็นธรรมชาติที่ซึมซับผ่านประสบการณ์และพรสวรรค์ หลายครั้งที่เราเห็นเมสซี่ได้บอลในจังหวะที่ดูเหมือนไม่มีอะไร เขายืนอยู่ท่ามกลางกองหลัง สามถึงสี่ คน แต่เพียงเสี้ยววินาที เขาหันตัว เปิดบอล หรือเลี้ยงทะลุออกมาได้อย่างเหลือเชื่อ ความจริงแล้วสิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่เลี้ยงบอล แต่เป็นการตัดสินใจที่ผ่านการคิดมาแล้วว่า เส้นทางไหนคือทางที่คู่แข่งยังไม่ทันสังเกต หรือแม้แต่เป็นทางที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขาสามารถสร้างทางนั้นขึ้นมาเองได้ วิธีคิดของเมสซี่ในสนามยังสะท้อนถึงความใจเย็นและสมาธิที่สูงมาก ในสถานการณ์กดดันที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกหรือฟุตบอลโลก เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์มาบดบังการตัดสินใจ ทุกการขยับ ทุกการหายใจเหมือนผ่านการควบคุมมาแล้ว เขาไม่รีบร้อนแต่ก็ไม่ช้าเกินไป ทุกอย่างเป็นจังหวะที่พอดีสำหรับการสร้างความแตกต่าง มีการวิเคราะห์หลายครั้งว่าเมสซี่ไม่ได้วิ่งเยอะเท่ากับนักเตะคนอื่นในสนาม แต่สิ่งที่เขาทำคือวิ่งอย่างมีเป้าหมาย เขาเลือกที่จะเดิน สำรวจ อ่านเกม แล้วจึงเร่งความเร็วในจังหวะที่จำเป็นที่สุด ซึ่งนี่คือไหวพริบที่เหนือชั้น เพราะเขาประหยัดพลังงาน และเก็บไว้ใช้ในจังหวะที่มีค่ามากที่สุด การสังเกตของเมสซี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง เขาสามารถจดจำพฤติกรรมการเล่นของกองหลังได้ในเวลาไม่นาน เช่น กองหลังคนนี้มักจะเสียสมาธิเวลาโดนดึงจังหวะ กองหลังอีกคนชอบพุ่งเข้าสกัดเร็ว หรือผู้รักษาประตูมักขยับเท้าไปทางซ้ายเสมอเมื่อเจอการยิงจุดโทษ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เมสซี่เก็บไว้ในสมอง และนำออกมาใช้ในเวลาที่เหมาะสม ยกตัวอย่างในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ จังหวะที่เมสซี่ทำประตูให้กับอาร์เจนตินา หลายคนเห็นว่าเป็นการยิงที่ง่าย แต่เบื้องหลังความง่ายนั้นเต็มไปด้วยการสังเกตและการคิดอย่างรวดเร็ว เขาเลือกมุม เลือกเวลา และที่สำคัญคือ เขาอ่านใจคู่แข่งออกว่าจะขยับไปทางไหน สิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งคือ เมสซี่ไม่ใช่ผู้เล่นที่ตัวใหญ่หรือแข็งแรงที่สุด เขาไม่ได้มีรูปร่างที่น่าเกรงขามแบบกองหน้าร่างยักษ์ แต่เขาชดเชยด้วยสมองฟุตบอล หรือที่นักวิเคราะห์เรียกว่าฟุตบอล ไอ คิว ระดับสูง เขาสามารถสร้างความเหนือชั้นด้วยการคิด การวางแผนในหัว และการตัดสินใจที่ชาญฉลาด มีนักจิตวิทยาด้านกีฬาเคยกล่าวว่า การเล่นของเมสซี่สะท้อนถึงการใช้สมองสองซีกอย่างสมดุล ซีกซ้ายที่เน้นการคิดเชิงตรรกะและวิเคราะห์ ช่วยให้เขาประเมินสถานการณ์ได้รวดเร็ว ส่วนซีกขวาที่เน้นจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ช่วยให้เขาสร้างจังหวะที่คนอื่นคาดไม่ถึง และเมื่อสองสิ่งนี้มารวมกัน มันจึงเป็นศิลปะการเล่นฟุตบอลที่หาใครเลียนแบบได้ยาก หากเราดูช็อตการเลี้ยงบอลที่เมสซี่วิ่งฝ่าแนวรับ เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้เลี้ยงบอลแบบมั่วๆ แต่ทุกการสัมผัสบอลคือการควบคุม เขารู้จะปล่อยบอลไกลแค่ไหนเพื่อดึงกองหลัง เขารู้จะหยุดบอลเมื่อไหร่เพื่อบังคับให้คู่แข่งเสียจังหวะ และเขารู้จะเร่งสปีดเมื่อไหร่เพื่อให้พ้นการเข้าสกัด ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากการคิดคำนวณอย่างแม่นยำ และสิ่งที่ทำให้เมสซี่แตกต่างจากนักเตะคนอื่น คือเขาสามารถทำให้ความคิดที่ซับซ้อนทั้งหมดนี้เกิดอย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับว่าเขาไม่ต้องคิดเลย แต่ความจริงคือเขาคิดได้เร็วกว่าคนอื่นหลายก้าว สิ่งเหล่านี้ทำให้เมสซี่กลายเป็นนักเตะที่ทั้งกองหลังและผู้รักษาประตูทั่วโลกหวาดกลัว เพราะพวกเขาไม่อาจเดาได้ว่าเมสซี่จะทำอะไรต่อไป และเมื่อคุณไม่สามารถเดาได้ นั่นหมายถึงคุณกำลังตกอยู่ในกระดานของเขาแล้วโดยไม่รู้ตัว
ในสนามฟุตบอลที่เต็มด้วยแรงกดดัน ความเร็ว และการปะทะที่รุนแรง การมีทักษะอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้ใครสักคนโดดเด่นได้ สิ่งที่ทำให้เมสซี่แตกต่างอย่างแท้จริงคือ วิธีคิดที่ซ่อนอยู่หลังทุกการเคลื่อนไหว เขาไม่ใช่นักเตะที่เล่นตามสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียว แต่เขาใช้การวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ควบคู่ไปกับความรู้สึกที่ฝึกฝนมาตลอดชีวิต หลายครั้งที่กล้องจับภาพได้ว่าเมสซี่ยืนเฉยๆอยู่ในสนาม เดินไปเดินมาเหมือนกำลังพัก แต่แท้จริงแล้วนั่นคือช่วงเวลาที่เขากำลังอ่านเกม กำลังเก็บข้อมูลว่ากองหลังแต่ละคนมีการยืนตำแหน่งอย่างไร เพื่อนร่วมทีมวิ่งเข้าหาช่องไหน หรือแม้กระทั่งว่าผู้ตัดสินมีแนวโน้มจะเป่าแบบไหนในเกมนั้น บางคนอาจคิดว่าเขาเดินเยอะเกินไป แต่ความจริงคือเขากำลังเตรียมตัวสำหรับจังหวะสำคัญที่เขาจะระเบิดพลัง นี่แสดงให้เห็นว่าไหวพริบของเมสซี่ไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว แต่คือการใช้เวลาทุกวินาทีอย่างมีคุณค่า เขาไม่ปล่อยให้ช่วงเวลาที่ดูเหมือนว่างเปล่าผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ แต่เปลี่ยนมันให้เป็นการเรียนรู้ การวางแผน และการเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตี อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เมสซี่พิเศษ คือความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพในเสี้ยววินาที ฟุตบอลเป็นเกมที่รวดเร็วมาก คุณมีเวลาไม่กี่วินาทีในการตัดสินใจว่าจะส่งบอล ยิง หรือเลี้ยงไปข้างหน้า ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจทำให้เสียโอกาสทันที แต่เมสซี่กลับทำให้การตัดสินใจที่ซับซ้อนดูเหมือนง่าย เขาไม่ลังเล ไม่ชะงัก แต่เลือกสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้อง ตัวอย่างที่เห็นชัดคือ การจ่ายบอลทะลุช่องอันแม่นยำที่กลายเป็นเครื่องหมายการค้าของเขา เมสซี่สามารถมองเห็นเส้นทางที่แทบไม่มีใครมองเห็น และสามารถปล่อยบอลออกไปในจังหวะที่พอดีที่สุด ทำให้เพื่อนร่วมทีมมีโอกาสหลุดเข้าไปทำประตู ความแม่นยำนี้ไม่ได้เกิดจากโชค แต่มาจากการคิด การคำนวณ และการคาดการณ์ล่วงหน้าหลายก้าว หากเราลองวิเคราะห์ในเชิงจิตวิทยา การที่เมสซี่มีสมาธิสูง และสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วขนาดนี้ มาจากการฝึกฝนตั้งแต่วัยเด็ก เขาเติบโตมากับการเล่นฟุตบอลบนถนนเล็กๆ ในโรซาริโอ ประเทศอาร์เจนตินา ที่ซึ่งสนามไม่เรียบ ลูกบอลไม่คงที่ และคู่แข่งวิ่งเข้าหาอย่างไม่มีแบบแผน สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาต้องคิดและปรับตัวตลอดเวลา เมื่อพัฒนาในสภาพแวดล้อมเช่นนั้น มันจึงกลายเป็นธรรมชาติที่เขาจะหาทางออกได้เสมอ ไม่ว่าการแข่งขันจะยากแค่ไหน สิ่งที่น่าสนใจคือ เมสซี่ไม่เคยใช้พละกำลังเข้าปะทะเป็นทางเลือกแรก เขามักเลือกใช้ไหวพริบ ใช้การหลอกล่อ ใช้การเคลื่อนไหวเล็กน้อย เพื่อให้กองหลังเสียจังหวะ จากนั้นค่อยหาช่องทางเล่นต่อ ตัวอย่างเช่น การขยับตัวเพียงเล็กน้อย เหมือนจะไปทางขวา แต่ทันทีที่คู่แข่งเสียสมดุล เขากลับลากบอลไปทางซ้าย การเคลื่อนไหวที่ดูง่ายๆนี้ จริงๆ แล้วเต็มไปด้วยการคิดและการวางแผนในเสี้ยววินาที ไหวพริบของเมสซี่ในสนามยังเกี่ยวข้องกับการมองภาพรวมแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เขาเหมือนจะรู้เสมอว่าเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนอยู่ตรงไหน แม้กระทั่งในจังหวะที่เขาหันหลังให้กับเกมก็ตาม หลายครั้งที่เขาจ่ายบอลโดยไม่ต้องมอง หรือที่เรียกว่า no look pass แต่บอลกลับไปถึงเพื่อนอย่างแม่นยำราวกับมีตาที่สามนี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือการจดจำตำแหน่งของเพื่อน และการคาดการณ์ทิศทางการวิ่งจากเสี้ยววินาทีที่สังเกตไว้ นอกจากนี้เมสซี่ยังเป็นนักเตะที่รู้จักใช้จังหวะของเกมให้เป็นประโยชน์ เขาไม่เร่งรีบตลอดเวลา แต่จะเลือกเร่งเมื่อคู่แข่งเผลอ และชะลอเมื่อจำเป็นเพื่อสร้างจังหวะใหม่ให้ทีม การควบคุมจังหวะนี้ทำให้เขาเหมือนผู้กำกับการแสดงในสนามฟุตบอล ที่ไม่เพียงแต่เล่นให้ตัวเองโดดเด่น แต่ยังสร้างพื้นที่และโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมอีกด้วย ตัวอย่างหนึ่งที่โลกยังจำได้ดี คือการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดในศึกเอลกลาซิโก เมสซี่ได้รับบอลในแดนกลาง มีผู้เล่นมาดริดหลายคนล้อมรอบ แต่เขาเลือกชะลอจังหวะ เดินถือบอลเพียงเสี้ยววินาที แล้วจู่ๆเร่งสปีดทะลุขึ้นหน้า ปล่อยให้กองหลังที่วิ่งเข้ามาสกัดเสียหลัก การเลือกจังหวะเช่นนี้ แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้แค่เล่นตามเกม แต่สร้างเกมขึ้นมาใหม่จากไหวพริบและการคิดที่เหนือชั้น ที่ยากที่สุดสำหรับคู่แข่งคือ การที่เมสซี่สามารถปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์ กองหลังที่ตัวใหญ่และแข็งแรงพยายามใช้พละกำลัง เขาก็ใช้ความคล่องตัวและไหวพริบในการเอาตัวรอด กองหลังที่เร็วพยายามกดดัน เขาก็ใช้การหลอกล่อด้วยจังหวะสั้นๆ และการเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ซึ่งทั้งหมดนี้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่เกิดขึ้นในสนามแบบสดๆ เมื่อมองลึกลงไป วิธีคิดและไหวพริบของเมสซี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่พรสวรรค์ แต่เป็นการผสมผสานระหว่างพรสวรรค์กับการฝึกฝนอย่างหนัก เขามีสมาธิสูง มีการควบคุมอารมณ์ และมีความเข้าใจในเกมฟุตบอลที่ลึกซึ้ง จนสามารถคาดการณ์และสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่อง หากถามว่าสิ่งใดที่ทำให้เมสซี่เป็นเมสซี่ คำตอบอาจไม่ได้อยู่แค่ที่การยิงประตูหรือการคว้าแชมป์มากมาย แต่คือวิธีคิดที่ไม่เหมือนใคร การใช้สมองเป็นอาวุธ การมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น และการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีที่เปลี่ยนผลลัพธ์ของเกมได้อย่างสิ้นเชิง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเมสซี่จึงถูกยกย่องว่าไม่ใช่เพียงนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นอัจฉริยะในสนามฟุตบอลที่ใช้ไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ เป็นกุญแจไขประตูสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สุด
ถ้าเรามองไปที่สนามฟุตบอล และจินตนาการว่ามันคือกระดานหมากรุก นักเตะก็เปรียบเหมือนหมากที่ถูกจัดวางไว้ในตำแหน่งต่างๆ แต่สิ่งที่ทำให้เมสซี่แตกต่างจากใครหลายคน คือเขาไม่ได้เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่รอการขยับตามแผนของโค้ช หากแต่เขาเป็นทั้งผู้เล่นและผู้มองกระดานในเวลาเดียวกัน เขารู้ว่าแต่ละก้าวที่ก้าวไปจะส่งผลให้คู่แข่งขยับอย่างไร และรู้ว่าจะต้องพลิกสถานการณ์ด้วยวิธีไหน เพื่อให้ทีมได้เปรียบมากที่สุด วิธีคิดของเมสซี่จึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การบุกหรือการทำประตูเท่านั้น แต่รวมไปถึงการควบคุมเกมในภาพรวมด้วย หลายครั้งที่เขาเลือกจะถอยต่ำลงมาในแดนกลางเพื่อรับบอล ทั้งที่ตำแหน่งหลักคือกองหน้า เหตุผลก็เพราะเขาต้องการอ่านเกมตั้งแต่ต้น สร้างความเชื่อมโยงระหว่างแดนกลางกับแดนหน้า และเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการให้เกมไหลลื่น นี่แสดงให้เห็นถึงไหวพริบในการปรับบทบาทเพื่อให้ทีมได้ประโยชน์สูงสุด สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือ เมสซี่แทบไม่เคยเล่นฟุตบอลด้วยความตื่นตระหนก ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์กดดันมากเพียงใด เขามักจะนิ่ง ควบคุมจังหวะ และทำให้สิ่งที่ดูยากกลายเป็นเรื่องง่าย ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ เวลาที่เขาเจอกองหลังหลายคนรุมล้อม เขาจะไม่ตื่นตกใจ แต่เลือกวิธีที่สั้นที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงที่สุด เช่น ส่งบอลหนึ่งจังหวะ เลี้ยงเบี่ยงออกด้านข้าง หรือแม้แต่เก็บบอลไว้กับตัว เพื่อรอให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งเติม การคิดแบบนี้คือการลดความเสี่ยง และเปลี่ยนสถานการณ์เสียเปรียบให้เป็นโอกาส หนึ่งในจุดแข็งสำคัญของเมสซี่ คือความสามารถในการใช้การหลอกอย่างชาญฉลาด ซึ่งเป็นผลมาจากไหวพริบที่เหนือชั้น เขาไม่ได้หลอกด้วยท่าทางที่หวือหวา แต่การหลอกด้วยรายละเอียดเล็กๆ เช่น การขยับไหล่ การเอียงลำตัว หรือแม้แต่การมองไปอีกทางก่อนจ่ายบอล สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ทำให้กองหลังเสียสมาธิ และเปิดช่องให้เขาเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เราจะเห็นได้ว่าไหวพริบของเมสซี่ คือการใช้ความเรียบง่ายมาเอาชนะความซับซ้อน เขาไม่จำเป็นต้องทำทริคที่สวยงามเกินไป แต่เลือกทำสิ่งที่ตรงไปตรงมา และมีโอกาสสำเร็จสูงที่สุด ซึ่งนี่คือความแตกต่างระหว่างนักเตะที่เล่นเพื่อโชว์ กับนักเตะที่เล่นเพื่อชัยชนะ อีกแง่มุมที่น่าสนใจคือ การที่เมสซี่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของคู่แข่งได้ เขาเหมือนนักอ่านภาษากายที่ยอดเยี่ยม กองหลังจะพุ่งเข้ามาหรือถอยหลังเพียงนิดเดียว เขาก็สามารถอ่านออกและปรับวิธีการเล่นทันที ความสามารถนี้ทำให้เขามักจะหลุดพ้นจากการประกบได้เสมอ เพราะเขาเห็นเส้นทางที่คู่แข่งยังไม่ทันเห็น ถ้าเปรียบเทียบกับนักเตะหลายคนที่อาศัยความเร็วหรือพละกำลัง เมสซี่คือคนที่ใช้สมองและไหวพริบเป็นอาวุธหลัก เขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในสนาม แต่เขาเป็นนักเตะที่คิดเร็วที่สุด และการคิดเร็วนั้นทำให้เขาดูเหมือนเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าใคร
หนึ่งในตัวอย่างที่เป็นตำนาน คือประตูที่เมสซี่ทำได้กับเกตาเฟ่ในปี สองพันเจ็ด ที่หลายคนยกให้เป็นมาราโดน่าเวอร์ชั่นใหม่ เพราะเขาลากบอลครึ่งสนามหลบผู้เล่นหลายคนแล้วทำประตูสำเร็จ หากเรามองให้ลึกกว่าความสวยงามของการเลี้ยงบอล จะเห็นได้ว่าทุกการสัมผัสบอลของเขา มีการคิด มีการประเมินว่าคู่แข่งจะเข้ามาจากทางไหน และเขาควรจะเปลี่ยนทิศทางอย่างไรเพื่อรักษาความได้เปรียบ ความต่อเนื่องนี้ไม่ได้เกิดจากการเลี้ยงบอลแบบไร้ทิศทาง แต่คือการคิดล่วงหน้าทุกก้าวนอกจากนี้เมสซี่ยังมีความเข้าใจในจังหวะการสร้างพื้นที่อย่างลึกซึ้ง หลายครั้งเขาไม่ได้เล่นเพื่อให้ตัวเองได้บอล แต่เขาเคลื่อนที่เพื่อดึงกองหลังออกจากตำแหน่ง เปิดช่องว่างให้เพื่อนร่วมทีมเข้าไปเล่นต่อได้ นี่คือการคิดในมุมที่กว้างกว่าแค่ตัวเอง และสะท้อนถึงความฉลาดทางแท็กติกที่เหนือระดับ สิ่งที่น่าทึ่งคือ เขาทำทุกอย่างนี้โดยไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องใช้ท่าทีที่โอ้อวด แต่ทำด้วยความเรียบง่ายและแม่นยำ ซึ่งทำให้เพื่อนร่วมทีมเชื่อมั่นในเขาเสมอว่า หากบอลอยู่ที่เมสซี่ โอกาสจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หลายครั้งเราได้ยินคำพูดว่าบอลเหมือนติดเท้าของเมสซี่ ความจริงแล้วไม่ได้หมายถึงทักษะการควบคุมบอลเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงการที่เขาสามารถทำให้บอลและเกมอยู่ในการควบคุมของเขาด้วยสมองและไหวพริบ เขาไม่ได้แค่เล่นฟุตบอล แต่เหมือนกำลังสร้างสรรค์งานศิลปะที่ทุกคนต้องยอมรับ อีกสิ่งที่สะท้อนวิธีคิดของเมสซี่ คือการที่เขารู้จักเลือกจังหวะการเสี่ยง เขาไม่ได้เสี่ยงในทุกครั้งที่ได้บอล เพราะนั่นอาจทำให้ทีมเสียโอกาส แต่เขาจะเลือกเสี่ยงเมื่อมันมีค่ามากพอ และมีโอกาสสำเร็จสูงที่สุด ซึ่งบ่อยครั้งกลายเป็นจังหวะที่พลิกเกมทันที ความสามารถในการประเมินความเสี่ยงนี้ แสดงถึงสมองที่คิดเชิงกลยุทธ์อย่างแท้จริง ถ้าเรามองไปที่เส้นทางอาชีพของเมสซี่ เราจะเห็นได้ว่าความสำเร็จทั้งหมดไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ล้วนๆ แต่เกิดจากการใช้ความคิด ไหวพริบ และการเรียนรู้ตลอดเวลา เขาไม่เคยหยุดพัฒนาวิธีการคิดในการเล่นฟุตบอล ไม่ว่าจะอยู่ในบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์กแมง หรือทีมชาติอาร์เจนตินา เขาก็ยังคงใช้สมองและไหวพริบเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุด สิ่งเหล่านี้ทำให้เมสซี่กลายเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับนักฟุตบอลรุ่นใหม่ ที่อาจจะมีฝีเท้าดี แต่ต้องเรียนรู้ว่าการจะเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ไม่ได้อยู่ที่ขา แต่อยู่ที่สมองและวิธีคิดในสนาม
เมื่อเราพูดถึงเมสซี่ในฐานะนักเตะอัจฉริยะ สิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ คือความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่แตกต่างกันในสนาม ไม่ว่าจะเจอกองหลังที่แข็งแกร่ง กองหลังที่เร็ว หรือแม้กระทั่งแท็กติกที่ซับซ้อนจากโค้ชฝ่ายตรงข้าม เมสซี่สามารถหาวิธีเล่นที่เหมาะสมได้เสมอ นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของทักษะทางกายภาพ แต่เป็นการใช้สมองคิดคำนวณ และปรับแผนในเวลาอันสั้น เรามักเห็นว่าเขาไม่เคยเล่นแบบเดียวซ้ำๆตลอดทั้งเกม ถ้าในครึ่งแรกเขาเจอการประกบแน่นจากกองหลัง เขาจะไม่ฝืนเลี้ยงตลอด แต่จะปรับมาเป็นผู้สร้างเกม คอยจ่ายบอลให้เพื่อน และค่อยๆ ดึงกองหลังออกจากตำแหน่ง จนในที่สุดช่องทางใหม่ก็เปิดขึ้นให้เขากลับมาเล่นในสไตล์ที่ถนัดอีกครั้ง ไหวพริบนี้คือสิ่งที่ทำให้นักเตะระดับโลกต้องยอมรับว่าเมสซี่ไม่สามารถหยุดได้ด้วยวิธีการเพียงรูปแบบเดียว หลายครั้งที่เมสซี่ใช้ความนิ่งในการสร้างความได้เปรียบ ลองนึกภาพเวลาที่เขาเลี้ยงบอลช้าๆ ดึงกองหลังให้เข้ามาใกล้ จากนั้นเร่งสปีดหลบออกไป หรือจ่ายทะลุช่องในจังหวะที่ไม่มีใครคาดคิด ความนิ่งตรงนี้ไม่ใช่การขาดพลัง แต่เป็นการควบคุมสถานการณ์ เขารู้ว่าการดึงให้คู่แข่งพุ่งเข้ามา จะเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่ง เพื่อทำให้คู่แข่งเสียหลัก ในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์มีหลายจังหวะที่เราเห็นเมสซี่ใช้ไหวพริบเหนือกว่าคู่แข่ง เช่น ในรอบรองชนะเลิศกับโครเอเชีย ที่เขาเลี้ยงหลบกวาดิโอนกองหลังดาวรุ่งที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง การดวลนั้นไม่ได้อาศัยเพียงความเร็วหรือพละกำลัง แต่คือการอ่านเกม รู้ว่าคู่แข่งจะก้าวเท้าไปทางไหน แล้วใช้การเปลี่ยนทิศทาง และจังหวะเล็กๆ ในการเอาชนะ มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าสมองของเขาทำงานเร็วกว่าคู่แข่งเสมอ อีกหนึ่งสิ่งที่สะท้อนวิธีคิดของเมสซี่ คือการมองการไกล เขาไม่ได้เล่นเพื่อผลลัพธ์เฉพาะหน้า แต่คิดถึงผลระยะยาวตลอดเวลา ตัวอย่างเช่น การที่เขายอมถอยลงต่ำมาช่วยแดนกลาง อาจทำให้เกมรุกช้าลงในตอนนั้น แต่เปิดโอกาสให้ทีมได้สร้างการโจมตีที่มั่นคง และต่อเนื่องในอีกไม่กี่จังหวะถัดมา นี่คือการวางกลยุทธ์ที่ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็นได้ในทันที ไหวพริบของเมสซี่ไม่เพียงแต่ช่วยเขาในเกมรุก แต่ยังมีผลต่อเกมรับด้วย หลายครั้งที่เขาใช้การกดดันแบบเบาๆในแดนหน้าทำให้กองหลังคู่แข่งต้องรีบจ่ายบอลและเกิดความผิดพลาด สิ่งนี้เรียกว่าการเพรสซิ่งแบบชาญฉลาด เพราะเขาไม่ได้วิ่งไล่กวดอย่างไร้จุดหมาย แต่เลือกจังหวะและตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดในการกดดัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เพื่อนร่วมทีมเชื่อมั่นในเขาเสมอว่า หากบอลอยู่ที่เมสซี่ เกมจะไหลไปข้างหน้าได้ และถ้าเกมเริ่มชะงัก เขาก็จะหาวิธีทำให้มันเดินต่อไปได้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอล การเลี้ยง หรือการดึงคู่แข่งมารวมกันแล้วเปิดพื้นที่ว่างให้คนอื่นเล่นต่อ อีกประเด็นหนึ่งที่ควรพูดถึง คือการที่เมสซี่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ แม้จะประสบความสำเร็จมากมาย แต่เขายังปรับวิธีการคิดและวิธีการเล่นให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย และแท็กติกของทีมในแต่ละช่วงเวลา ตัวอย่างเช่น เมื่ออายุมากขึ้น เขาไม่ได้วิ่งตลอดทั้งเกมเหมือนตอนวัยรุ่น แต่เลือกที่จะใช้พลังงานในจังหวะที่สำคัญที่สุด สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ยืดอายุการเล่น แต่ยังทำให้เขายังคงมีประสิทธิภาพสูงสุดแม้ในวัยเกิน สามสิบ การคิดและไหวพริบของเมสซี่ยังแสดงออกในวิธีที่เขาทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ดีขึ้น เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่คิดถึงการทำประตูเพื่อตัวเองเสมอไป แต่คิดถึงการสร้างประตูให้ทีม หากมีเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า เขาจะส่งบอลโดยไม่ลังเล นี่คือลักษณะของผู้นำที่แท้จริง ที่ไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเองโดดเด่น แต่ยกระดับทั้งทีมให้ก้าวไปข้างหน้า สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมเพื่อนร่วมทีมไม่ว่าที่บาร์เซโลนา ปารีสแซงแชร์แกงแมง หรือทีมชาติอาร์เจนตินา จึงรู้สึกว่าการเล่นเคียงข้างเมสซี่ทำให้เขาเล่นง่ายขึ้นและมั่นใจมากขึ้น เพราะเขาสามารถสร้างพื้นที่ สร้างจังหวะ และสร้างโอกาสที่แทบจะไม่มีใครมองเห็น ถ้าเรามองจากสายตาของกองหลังคู่แข่ง การเผชิญหน้ากับเมสซี่คือการเผชิญหน้ากับคนที่คาดเดาไม่ได้ บางครั้งเขาอาจเลี้ยงผ่านคุณอย่างง่ายดาย บางครั้งเขาอาจจ่ายบอลโดยไม่มอง หรือบางครั้งเขาอาจหยุดนิ่งแล้วเปลี่ยนจังหวะในทันที นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาน่ากลัวที่สุด เพราะคุณไม่รู้ว่าเขาจะเลือกทางไหน และไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร มักจะช้ากว่าเขาเสมอ และหากพูดถึงแง่จิตวิทยา เมสซี่ก็มีวิธีคิดที่แตกต่าง เขาไม่เคยแสดงออกด้วยอารมณ์เกินเหตุ ไม่เคยยุยงคู่แข่ง แต่ใช้ความสงบเป็นอาวุธ การมีสมาธิและความนิ่งนี้เอง ที่ทำให้เขาตัดสินใจได้แม่นยำในสถานการณ์ที่กดดันที่สุด เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เราจะเห็นว่าวิธีคิดและไหวพริบของเมสซี่ คือการผสมผสานระหว่างการอ่านเกม การตัดสินใจที่แม่นยำ การใช้จังหวะให้เกิดประโยชน์ และการสร้างโอกาสให้ทีม นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาไม่เพียงแต่เป็นนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นสมองแห่งฟุตบอลที่ยากจะหาใครเทียบได้
ถ้าเราย้อนมองตลอดเส้นทางของเมสซี่ จะเห็นว่าทุกความสำเร็จที่เขาได้รับนั้น มีรากฐานมาจากวิธีคิดที่แตกต่าง เขาไม่เคยมองฟุตบอลว่าเป็นเพียงกีฬาแข่งขัน แต่เป็นเวทีที่ต้องใช้สมองและหัวใจไปพร้อมกัน ความอัจฉริยะของเขาไม่ได้เกิดจากการฝึกซ้อมร่างกายอย่างเดียว แต่เกิดจากการฝึกสมาธิ การใช้ไหวพริบ และการเรียนรู้ที่จะมองเห็นสิ่งเล็กน้อยที่คนอื่นมองข้าม ไหวพริบของเมสซี่ถูกพิสูจน์มาแล้วในทุกระดับของการแข่งขัน ตั้งแต่เกมลีกธรรมดาไปจนถึงฟุตบอลโลก ทุกครั้งที่เขาลงสนาม เขาแสดงให้เห็นว่าสมองที่คิดเร็วกว่าคืออาวุธสำคัญที่สุด นักวิทยาศาสตร์การกีฬาหลายคนเคยวิเคราะห์ว่าเมสซี่สามารถประมวลผลภาพที่เห็นในสนามได้เร็วกว่าคนทั่วไปหลายเท่า และเขาสามารถเปลี่ยนการวิเคราะห์นั้นเป็นการกระทำได้ทันที นี่คือสิ่งที่ทำให้เขามักจะอยู่ข้างหน้าคู่แข่งอยู่เสมอ
หนึ่งในตัวอย่างที่บอกเล่าได้ดีที่สุด คือช่วงเวลาที่เขาพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ในแต่ละเกม เมสซี่ไม่ได้เพียงแต่ทำประตูหรือแอสซิสต์ แต่เขายังเป็นคนควบคุมเกมในภาพรวม คอยกำหนดจังหวะ สร้างความมั่นใจให้เพื่อนร่วมทีม และใช้ไหวพริบในการเลือกวิธีเล่นที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละสถานการณ์ เหมือนเขาเป็นทั้งกัปตัน ทั้งเพลย์เมเกอร์ และทั้งแรงบันดาลใจในเวลาเดียวกัน สิ่งที่ทำให้ผู้คนทึ่งคือความสม่ำเสมอของเขา เมสซี่ไม่ได้แสดงไหวพริบเฉพาะในเกมใหญ่หรือแมตช์สำคัญเท่านั้น แต่ในทุกๆเกมเขาใช้วิธีคิดแบบเดียวกัน ไม่ว่าจะเจอกับทีมเล็กหรือทีมใหญ่ เขาให้ความเคารพต่อเกมเสมอ และมุ่งมั่นที่จะหาวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความได้เปรียบให้ทีม หลายครั้งที่นักวิจารณ์บอกว่าการดูเมสซี่เล่นฟุตบอลก็เหมือนการชมงานศิลปะ เพราะทุกจังหวะเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่คาดเดาไม่ได้ เขาสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งพิเศษ และเปลี่ยนสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นความจริง อีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนวิธีคิดของเมสซี่อย่างชัดเจนคือ การที่เขาไม่เคยเล่นเพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แต่เขาเล่นเพื่อทีม เพื่อแฟนบอล และเพื่อความรักในฟุตบอลจริงๆ เขาไม่จำเป็นต้องพูดมาก แต่ปล่อยให้การกระทำในสนามเป็นเครื่องยืนยันตัวตน ความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้เองที่ทำให้เขาได้รับความเคารพจากทั้งเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่ง ในเชิงจิตวิทยา เมสซี่เป็นตัวอย่างที่ดีของนักกีฬาที่สามารถควบคุมสภาพจิตใจได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาไม่ปล่อยให้เสียงเชียร์หรือเสียงวิจารณ์มาทำให้ไขว้เขว เขารู้จักโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในสนาม และนั่นคือเกมที่อยู่ตรงหน้า ความสามารถในการปิดกั้นสิ่งรบกวน และมุ่งมั่นอยู่กับปัจจุบัน คือไหวพริบอีกด้านหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นผู้ชนะ หลายคนอาจสงสัยว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เมสซี่ยังรักษามาตรฐานสูงได้ยาวนาน คำตอบอยู่ที่การไม่หยุดคิด เขาเรียนรู้และปรับตัวตลอดเวลา จากเด็กตัวเล็กๆ ที่ถูกมองว่าอาจไม่มีอนาคตในฟุตบอล กลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เพราะเขาไม่เคยหยุดใช้สมองและหัวใจในการเล่น ในสนามฟุตบอล เมสซี่แสดงให้เราเห็นว่า การจะเป็นยอดนักเตะไม่ใช่เพียงเรื่องของร่างกาย แต่คือการคิด วิเคราะห์ และใช้ไหวพริบที่เหนือกว่าคนอื่น เขาสอนให้เรารู้ว่า ความฉลาดในการเล่น และการตัดสินใจที่ถูกต้องในเสี้ยววินาที คือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ทั้งเกมได้ ทุกประตูที่เขายิง ทุกการจ่ายที่เขาสร้าง ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถิติ แต่เป็นหลักฐานที่บอกเล่าว่า สมองและไหวพริบสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เพียงใด
เมสซี่จึงไม่ได้เป็นเพียงนักฟุตบอล แต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากการใช้ความคิดอย่างชาญฉลาด ควบคู่กับความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง และนี่เองคือเสน่ห์ที่แท้จริงของเมสซี่ในสนาม ไม่ใช่แค่ความสามารถในการเลี้ยงบอลหรือยิงประตู แต่คือวิธีคิดที่ทำให้เขามีไหวพริบเหนือใคร วิธีคิดที่ทำให้เขาอ่านเกมขาด และวิธีคิดที่ทำให้เขาสามารถสร้างความมหัศจรรย์ในสนามได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท้ายที่สุดเมื่อเราย้อนมองเรื่องราวทั้งหมด จะเห็นได้ว่าวิธีคิดและไหวพริบของเมสซี่ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ และจะยังคงถูกจดจำในฐานะนักเตะที่ไม่ใช่เพียงผู้เล่น แต่เป็นอัจฉริยะผู้สร้างนิยามใหม่ให้กับคำว่า ฟุตบอล ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ จากโลกกีฬาใน พาวเวอร์เพลย์